สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง
เมล ตวิษาแปดแสนซาวเจ้าของเพลงแซ่บๆอย่างฮอน หยาว ปัวเปลืองเหล้าและล่าสุดได้ข่าวว่ากำลังมีโปรเจกต์พิเศษด้วย จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
สำหรับโปรเจกต์พิเศษนะคะ ตอนนี้ล่าสุดเลยค่ะก็ collab กันกับค่ายสินทรัพย์เรคคอร์ดนะคะ กับน้องเนส พรอำนาจค่ะทำโปรเจกต์ N&M Jump on Stage เนสเมลค่ะเนสเมล Jump on Stage นะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นงานคอนเสิร์ตคู่ และที่สำคัญเลยเร็วๆนี้มีเพลงคู่ออกมาให้ฟังแน่นอนค่ะ
เป็นเพลงยังไงแอบบอกนิดนึง
ก็เป็น feel แบบเพื่อนสาวกรุบกริบอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวขอพูดไว้แค่นี้ก่อน เราต้องไปรอฟังว่าจะเป็นยังไง บอกไม่ได้นะเขาให้แบบ อุบอิบไปก่อนไงแม่
เห็นมีไปโชว์
ค่ะ
ด้วยกันแล้วบ้างเป็นยังไงบ้างเคมีเข้ากันไหม
อ่ะ ผู้ชมทางบ้านว่าไงคะ <laughs> หลายๆ คนอาจจะยังไม่ได้ดูเนาะก็รู้สึกสนุกค่ะ รู้สึก enjoy เหมือนกับเรามีเพื่อนไปด้วย ปกติเราไปคนเดียวเวลาเราตื่นเต้นเราตื่นเต้นคนเดียว แต่ว่าพอมีเพื่อนมันก็รู้สึกว่ามันโล่งใจแล้วมันก็เหมือนกับมันเพิ่มความสนุกขึ้น แล้ว N&M เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้ทำอะไรใหม่ ๆ เหมือนเป็นการในคอนเสิร์ตมันไม่ได้มีแค่ความสนุกสนานเท่านั้นค่ะ มันมีความเป็นร็อกเข้ามาด้วย ก็เลย ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงฝากติดตามผลงานเพลงของเมลเองค่ะ ได้ที่แปดแสนซาว Official YouTube ค่ะ เพลงเปลืองเหล้านะคะ ล่าสุดแล้วก็ผลงานทุกผลงานเพลงเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับโปรเจกต์พิเศษค่ะ เนส เมล Jump on Stage ค่ะ เดี๋ยวจะมีเพลงเร็วให้ฟังเร็วๆนี้นะคะ รอติดตามด้วยค่ะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย